การเนี่ยยังไงก็ต้องคิดถึงชุมชน นะครับ เพราะว่านั่นนั่นคือนั่นคือบริบทที่พวกเราอยู่สิ่งแวดล้อมที่เราอยู่ ไม่ว่าท่านจะขายก๋วยเตี๋ยว ท่านจะทำห้างใหญ่ก็คือชุมชนที่ล้อมรอบท่านอยู่และคำที่สองที่ท่านพูดถึงคือทำแล้วต้องทำยั่งยืน นะครับทำยั่งยืน ก็คือท่านบอกว่าคิดแต่ธุรกิจตัวธุรกิจ ของเราเองเนี่ยถ้าท่านทำธุรกิจในทุกวันนี้เนี่ย นั่นคือแบบในอดีต ท่านทำท่านอาจจะรุ่งหรือท่านอาจจะเจ๊ง แต่ในวันนี้เนี่ยมันจำเป็นต้องคิดถึงกรอบใหญ่มากขึ้นว่าความยั่งยืนของธุรกิจของเราเองนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับความยั่งยืนที่จะเกิดขึ้นในชุมชนที่เราอยู่ด้วย นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าถ้าชุมชนยั่งยืนเนี่ย เราถึงจะโตไปได้ ถ้าเรามีความคิดนะครับ อีกคำที่ท่านพูดถึงก็คือเราจะโตเนี่ย จิตวิญญาณของผู้ประกอบการก็คือความสามารถที่จะสร้างโอกาสหรือเห็นโอกาส นะครับ อันนี้ผมว่าสำคัญมากๆนะครับ ก็จะเรียนเสริมสั้นๆว่า อย่างน้อยผมมาจากวงการการศึกษาเนี่ยนะครับ พวกเราเนี่ยเรียนบริหารธุรกิจท่านก็เรียนอาจารย์ก็เรียนผมก็เรียนหลายท่านในที่นี้ผมเชื่อว่าเรียนเนี่ย เอ็ม บี เอ ก็ตามนะครับระดับปริญญาโทเนี่ยที่สอนกันมารวมถึงตัวผมด้วยที่เรียนมาเนี่ยก็คือสอนแบบ เป็นมนุษย์ที่ อยู่ในองค์กร บริหารธุรกิจในองค์กร นะครับ ซึ่งแนวความคิดที่เขาสอนกันมาทุกวันนี้ก็ยังสอนกันอยู่เนี่ยก็คือถ้าสมมุติ ท่านมีกรณีมีปัญหาขึ้นมา มีเหตุขึ้นมาเนี่ยวิธีวิเคราะห์ท่านนึกออกไหมเราจะวิเคราะห์ว่าที่เขาสอนกันมาหนึ่ง ให้คิดก่อนว่าปัญหานี่คืออะไร พยายามจะนิยามปัญหา แล้วเสร็จแล้วเขาก็สอนเราว่าขั้นที่สอง ลองไปดูซิว่าแนวทางวิเคราะห์ที่เขาสอนเรามาเนี่ยด้วยวิธีการทางวิชาการต่างๆเนี่ย อะไรที่จะต้องเอามาใช้ แล้วเขาก็บอกว่า ตอบโจทย์คือคาดว่า คาดการว่าถ้าทำวิเคราะห์แล้วเนี่ย ผลจะออกมาเป็นอะไร นะครับ แล้วถึงจะมาคิดว่าเออแล้ว action อะไรที่จะต้องไปทำในการวิเคราะห์เพื่อให้ออกผลเหล่านั้นนี่คือนี่คือ จะเรียกว่าอะไรนะคนทำธุรกิจนะครับ หรืออาจจะค่อนข้างเป็นคนทำธุรกิจในลักษณะของเป็นองค์กรเป็นลูกจ้างมืออาชีพ เรียน เอ็ม บี เอ มาเนี่ย ผมเรียนได้เลย เอ็ม บี เอ เมืองไทยทุกวันนี้ส่วนใหญ่ก็ยังสอนในในลักษณะนี้อยู่ แต่ถ้าเป็น พูดถึงผู้ประกอบการหรือ entrepreneur ที่เรากำลังพูดถึงวันนี้เนี่ยแนวความคิดอาจจะเป็นอีกอย่างหนึ่งละ นะครับ สำหรับปัญหาหรือโจทย์เดียวกันหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย ถ้าเป็น entrepreneur เนี่ยเขาอาจจะถามก่อนว่าเฮ้ย ตัวเราเนี่ยตัวข้าพเจ้าเนี่ยเป็นใคร ในบริบทของชุมชน ในบริบทของวัฒนธรรมที่เราอยู่ เราเป็นใครให้ชัดเจนก่อนนะครับแล้วถ้าเป็น entrepreneur หรือผู้ประกอบการเนี่ยเขาอาจจะถามต่อว่า แล้วเรารู้อะไร นะครับเรารู้อะไรคือความรู้ที่เรามีจริงๆในตัวเนี่ย นะครับคืออะไร เมื่อมีเหตุการณ์อย่างนี้หรืออาจจะเห็นไรๆว่ามีโอกาสเนี่ยถามตัวเองว่าให้รู้อะไร นะครับ และที่ต่างไปก็คือ เรารู้จักใคร เรารู้จักใคร มี network มีความสัมพันธ์มีความสามารถที่จะรู้จักใครถ้าเป็นชุมชนเนี่ย เรารู้จักผู้นำชุมชนไหม เรารู้จักเฒ่าแก่ใหญ่ในชุมชนไหม เรารู้จัก ผู้นำทางความคิดในชุมชนนั้นๆไหม ถามว่าทำไมถึงต้องถามคำถามนี้เพราะคำถามที่สี่ซึ่งสำคัญที่สุดตามมานะครับก็คือ เราจะสามารถหล่อหลอม คำถามสามคำถามเมื่อสักครู่นี้ นะครับรู้จักใคร ตัวเราเองรู้แค่ไหนจริงๆแล้ว แล้วตัวเราเนี่ยตำแหน่งตัวเราในชุมชนนั้นๆเนี่ยมันคืออะไร สามารถที่จะหล่อหลอมหล่อหลอมทำไมเพื่อสร้างโอกาสอย่างที่อาจารย์พูด สร้างโอกาสขึ้นมานะครับถอดหน้ากากของโอกาสออกมาว่าโอกาสใหม่ที่จะทำอะไรไม่ว่าจะเป็นธุรกิจหรือจะเป็นกิจกรรมอื่นในชุมชนเนี่ย มันคืออะไรแน่ โดยที่สำคัญนะครับเน้นคำว่าโดยดึงพลังจากส่วนต่างๆหรือคนที่เรารู้จักเนี่ยเข้ามาช่วยกัน ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยตัวนี้อาจจะไม่เน้นมาก เราอาจจะคิดว่าเฮ้ยเราไปนั่งวิเคราะห์แล้วดูว่าวิเคราะห์แล้ว มันน่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ไปทำตามนั้นแต่ถ้าเป็น entrepreneur เนี่ย ต้องเป็น action oriented อาจารย์วีรพงษ์ใช้คำว่ากล้าทำนะครับบางทีเรียนตรงๆคือยังไม่ต้องคิดจนจบเหมือนกับตำรา เอ็ม บี เอ เขาสอนนะหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วค่อยเดินบางทีท่านคิดหนึ่ง สองทำเลย เทสดู ไม่ดีพร้อมจะปรับเปลี่ยน อันนี้พูดง่ายทำยากผมเข้าใจถ้าเป็นนักธุรกิจเนี่ยมันเปลี่ยนอาจจะเปลี่ยนกันง่ายแต่ท่านอยู่ภาครัฐผมก็เคยอยู่ภาครัฐเนี่ยหนึ่ง สองแล้วเปลี่ยนซีซัวเผลอๆปปชถามหาว่าท่านเปลี่ยนทำไม นะครับมันมันก็ลำบากแต่ว่ามันเป็นเรื่องของแนวความคิดที่ ที่คิดว่า ทำให้การคิดแบบ entrepreneur เนี่ยมีความแตกต่าง
ครับ ก็ ย่อยนิดหนึ่งนะฮะย่อยนิดหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าท่านอาจารย์ทั้งสองท่านเนี่ยล้ำลึกนะฮะเวลาอธิบายเวลาพูดอะไรต่างๆเนี่ยก็จะ เน้นในเรื่องของคำนะครับเน้นในเรื่องของปรัชญาหรือบางครั้งเนี่ยมีเทคนิคนะครับอย่างอาจารย์พีรพงศ์ก็ ตกลงไม่ได้คลิกอะไรเลยแต่ก็บอกมาว่ามีเทคนิคอยู่ห้าเรื่องนะครับก็คืออย่าทำมันหลายอย่างเกินไปนะฮะแล้วก็ต้องบริหารโอกาสให้เป็นต้องมีความพร้อมที่จะรับโอกาสนั้นมานะครับแล้วก็ต้องชัดว่าจะทำเพื่ออะไรนะฮะและที่สำคัญก็คือว่าจะทำธุรกิจหรือว่าจะทำมาหากินนะฮะซึ่งมันไม่เหมือนกันนะฮะทำมาหากินก็คือทำไปเรื่อยๆอยู่ให้มันรอดๆอ่ะแต่ทำธุรกิจมันต้องคิดต้องคิดนะครับส่วนท่านอาจารย์อุตมะก็ชัดเจนนะครับก็ให้ทิปมาแล้วนะครับว่าก่อนจะทำอะไรเนี่ยต้องรู้ว่าเป็นใครตัวเองเป็นใคร แล้วเรารู้อะไรบ้างแล้วเรารู้ชุมชนแค่ไหนสิ่งแวดล้อมของเราแล้วเรามีความสามารถมากแค่ไหนในการที่ผสมผสานทั้งสามข้อที่เรารู้มาเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับให้มันออกมาเป็นโอกาสให้ได้นะครับซึ่งอันนี้ก็คือข้อสรุปนะครับที่ผมคิดว่าเราน่าจะสรุปกันแบบนี้ได้นะครับคราวนี้ผมพยายามจะเชื่อมโยงอีกนิดหนึ่งนะฮะเนื่องจากว่าจริงๆวันนี้เราได้เชิญดรยุทธศักดิ์นะครับสุภสรนะครับซึ่งก็เป็นท่านเป็นผู้อำนวยการของสสวนะฮะสสวนี่ก็คือ เดี๋ยวก่อน ชื่อยาวมากเลยนะครับก็คือเป็นเป็นหน่วยงานนะนะเป็นหน่วยงานที่ของรัฐนะครับที่ที่จะเข้ามาช่วยในเรื่องของการลงทุนเกี่ยวกับพวกผู้ประกอบการทั้งหลายนะครับแล้วท่านเคยเป็นผู้อำนวยการสถาบันอาหารมาด้วยนะครับจริงๆเนี่ย วันนี้รู้สึกจะมีตัวแทนของสสวอยู่มีใครอยู่ไหมครับ รู้สึกจะมีท่านรองของสสวอยู่ อ๋อ นี่นะครับนั่งอยู่นี่นะครับนะครับจะแจมก็ได้นะครับตามสบายเลยนะครับผมก็เปิดฟลอร์ให้ให้เต็มที่นะครับอันนี้ประเด็นก็คือว่าเนื่องจากว่าท่านท่านยุทธศักดิ์ไม่ได้มาเนี่ยจริงๆเรื่องของผู้ประกอบการเนี่ยทางสสวนี่ก็มีบทบาทค่อนข้างเยอะนะครับเป็นผู้ที่เข้าไปร่วมลงทุนเข้าไปพัฒนาเพื่อให้ผู้ประกอบการเหล่านั้นเนี่ยเติบโตขึ้นมาได้นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อกี้ที่ผมพูดไปเนี่ยนะครับรวมทั้งอีกทั้งสองท่านพูดเนี่ยนะครับก็จะมีความหมายโดยรวมๆนะฮะว่าจริงๆแล้วไอ้คำว่าผู้ประกอบการเนี่ยมันวนเวียนอยู่วนเวียนอยู่เนี่ยอยู่รอบๆตัวเราอยู่เสมอนะครับผมก็พยายามจะดึงลงมาหาในเรื่องของความเป็นผู้นำของพวกเรานะครับว่าเวลาที่เราเข้ามาตรงนี้เนี่ยเราได้รับการคัดเลือกว่าเราเป็นหนึ่งในผู้นำ ไม่ว่าจะนำบริษัทนำชุมชนนำท้องถิ่นหรือนำครอบครัวนะครับ ความเป็นผู้นำนั้นเนี่ยจะมาประยุกต์ใช้ กับความเป็นผู้ประกอบการได้อย่างไรนะครับซึ่งอันนี้จากนี้ไปเนี่ยเราจะเริ่มสนทนากันในมุมแบบนั้นบ้างนะครับผมอยากจะเริ่มที่อาจารย์พีรพงศ์แล้วกันนะครับว่า การที่ เรามากันหลากหลายนะฮะมาจากหลายๆมุมนะครับ อยากให้อาจารย์ปริยพงศ์ช่วย ประยุกต์ นะครับว่าความเป็นผู้นำชุมชนหรือเป็นผู้นำอะไรก็แล้วแต่บทบาทแต่ละคนเนี่ยนะครับ เวลาเราเอาคำว่าผู้ประกอบการใส่เข้าไปนะฮะ มันเริ่มอย่างไร นะครับมันเริ่มที่ตัวเราหรือมันเริ่มที่คนอื่น เพื่ออะไรฮะเพื่อที่จะพัฒนา ชุมชนของตัวเองหรือเพื่อที่พัฒนา ตัวเขาเอง หรือเพื่อพัฒนาองค์กรของเขาเองเนี่ยขึ้นไปให้มีศักยภาพที่ดีขึ้นในเชิงธุรกิจนะครับอย่างที่ผมเริ่มเมื่อสักครู่ว่าเราไม่พูดถึงเรื่องสังคมกับการเมืองมากแล้วล่ะแต่เราพูดถึงว่าผู้นำเนี่ยกับเชิงธุรกิจนะครับ มันจะ apply กันยังไงมันจะประยุกต์กันยังไงเชิญครับ
โอ้โหคำถามยิ่งใหญ่มาก เนื่องจากไม่เคยเป็นผู้นำ <laughs> หนักไปทางผู้ตามซะส่วนใหญ่ ผมก็นั่งคิดเหมือนกันนะว่า ในสมัยก่อนเนี่ย เวลาใครจะทำธุรกิจเนี่ย มันตัวใครตัวมึง เอ้ยไม่ใช่ตัวไม่ตัวมันนะครับ มันไม่ค่อยเกี่ยวกับผู้นำเท่าไหร่นะครับ เห็นก็อย่างมากผู้ใหญ่บ้าน นะ <laughs> เดี๋ยวแต่เดี๋ยวนี้ไม่เหมือนเดิมนะ ผมว่าผู้นำเนี่ยคือ คนที่จะสร้างแนวความคิดใหม่ ที่ยิ่งใหญ่ให้กับชุมชน เออ ผมอยากจะพูดอย่างนี้ เพราะว่าเราเรียนรู้ว่ากระบวนการของการทำธุรกิจเนี่ยมันเปลี่ยนยุคมา มันเปลี่ยนยุคมาจากไอ้ยุคที่มันเป็น production คือมันผลิตของมันเอง มันทำของมันเอง ไอ้นั้นยุคนั้นตัวใครตัวมัน
ครับ
แต่พอมายุคในสังคมปัจจุบันเป็นเป็นยุคเศรษฐกิจเชิงเชิงบริการ เราเรียกว่า service economy หรือว่ามันจะมีเกี่ยวข้องกับเรื่องของความต้องการการให้บริการกระบวนการการทำงาน ปรากฏว่าไอ้เรื่องตรงนี้ พอทำขยำไปพูดยาวนะครับ ถ้าลิงก์เชื่อมโยงเอาเป็นว่าในที่สุดผู้นำจะเป็นคนสร้างโอกาส อืม พูดงี้แล้วก็พูดอีกก็ถูกอีกถูกไหมยกตัวอย่างได้ไหมอ่ะ
อ่าโอเค
เดี๋ยวนี้มันจะมีตัวอย่างบางอย่างที่ที่ผมคิดว่ามันก็จุดประกาย สมัยก่อนผมไปบรรยายให้โอท็อปเนี่ยนะครับ เป็นความมันชนิดหนึ่งคือบรรยายเสร็จแล้วก็จะมีปู่ย่าตายาย คือแปลกนะครับ คือไปบรรยายก็จะมีคนอายุเกินห้าสิบมาฟังทั้งสิ้นนะครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่าจะเป็นนักธุรกิจได้ยังไง พอฟังพอบรรยายเสร็จวันสุดท้ายก่อนกลับก็จะเข้าแถว แล้วก็จะเอาเอาของที่เขาผลิตเนี่ยมา เขาเรียกว่าถวายพระอาจารย์นะครับ เขาก็จะบอกว่าเอ้ยแต่ละองค์แต่ละองค์เขาเรียกพระอาจารย์เป็นองค์องค์แต่ละองค์แต่ละชุดนะเว้ยอย่าข้าม ผมบรรยายมาทั่วประเทศก็มีน้ำพริกเนี่ยนะครับ เยอะมากน้ำพริกนะครับ กินหกเดือนแจกก็แล้วอะไรก็แล้วนะครับ ปัจจุบันถ้าจะเอาน้ำพริกจากผมเนี่ยยังมีอยู่นะครับ ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเราเราส่งเสริมนี่คือผู้นำถ้าผู้นำสร้างชุมชนให้มีความเข้าใจในทางเชิงธุรกิจด้านใดด้านเดียวเนี่ยตายเลย อยู่ๆก็ผลักให้เขาผลิต ผมยังจำได้ไอ้โครงการที่ทำเรื่องของ น้ำเมาปัญญา ปัญญาอ่อนได้ไม่ใช่น้ำเมาเขาเรียกอะไรครับชุมชนอะไรนะสักอย่างหนึ่งนะครับเขาให้คนทำพวก
อุใช่ไหมอ่า
อูเออพวกเนี้ยแล้วก็มีคนทำไวน์อยู่คนก็เลี้ยงหมูครับเลี้ยงหมูเลี้ยงหมูดีๆไม่ชอบขายหมูหมดแล้วแล้วก็เอาเงินมาทำไวน์ ผมก็ไปเยี่ยมแกว่าทำไมแกขายไวน์ไม่ได้แกมีไวน์อยู่ สองพัน กว่าขวดอยู่ในในในเล้าหมูเก่าวันนี้กลายเป็นสต็อกไวน์ซึ่งเปิดแต่ละขวดกินมันไม่เหมือนสักขวดหนึ่ง ให้ตายเถอะโรบินผมก็ถามว่าแล้วคุณคุณทำไวน์ยังไงเขาบอกว่าก็ไม่ยากก็ไปซื้อไอ้ไอ้สาวไวน์ที่ปากซอยไอ้โกมันขายเป็นก้อนๆก็มาผสม โอ้โหสุดยอดเลย ฝรั่งเศสนะครับไอ้ยีสต์ตัวนี้เนี่ยมันเป็นมรดกตกทอดเป็นภูมิปัญญาของตระกูลเขาไม่มีใครรู้นะครับแต่ของบ้านเรานี่ไอโกให้มาครับ แล้วมันจะทำสำเร็จไหมเนี่ย นี่คือการบริหารคือถ้าเราบริหารนะถ้าท่านเป็นผู้นำชุมชนท่านนึกอยู่เลยว่าท่านต้องให้สามเรื่องกับเขาหนึ่ง ต้องให้เขารู้วิธีการบริหาร โน้ตฮาวเขาเรียกโน้ตฮาวนะครับ โน้ตฮาวนะฮะไม่ใช่โน้ตฮาวนะครับ ท่านรู้จักโน้ตฮาวไหมฮะคือโน้ตฮาวนี่ประมาณร้อยแปดพันประการไอเดียเยอะมันเจิดแต่แม่งไม่ทำสักอันหนึ่งนะครับอันนี้คือโน้ตฮาวนะครับต่างกันโน้ตฮาวมากนะฮะ เวลาเราทำธุรกิจต้องนึกเสมอนะครับไอเดียไม่เคยสร้างธุรกิจ ลงมือทำต่างหากจึงสร้างธุรกิจวันนี้ท่านอยากมาได้ไอเดียเก๋ๆจะ